สำหรับใครนะครับที่กำลังถามหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ปรับปรุงมาใหม่และเพิ่มออปชันมาให้แล้วสำหรับ Commander 250 XCROSS เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ชาวสวนเกษตรนิยมใช้กันมากๆ เพราะว่าให้ฟังก์ชันออปชันมาครบมากๆครับรุ่นนี้รอบนี้มีการปรับปรุงมาใหม่หลายจุดมากๆ เริ่มกันที่ท่อ snorkel ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีท่อ snorkel มาให้ประมาณหนึ่งแล้ว ตอนนี้เนี่ยอัปเกรดมาใหม่ครับ ท่อ snorkel ยกสูงมากกว่าเดิม ขับขี่ลุยน้ำได้อย่างสบายมากขึ้นครับ ต่อมาในเรื่องของประกับสวิตช์ครับสำหรับใครที่ชอบใช้งานลุยฝนหรือตากฝนเนี่ยตอนนี้นะครับประกับสวิตช์เนี่ยกันน้ำมากขึ้นนะครับรวมถึงดีไซน์เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายรถคลาสใหญ่มากขึ้นครับ ต่อมาครับใครที่ชอบขับขี่เจอร่องเนินร่องสวนที่มีขนาดไม่เท่ากัน อาจจะเกิดอาการโคลงเคลงได้ ตอนนี้นะครับมีการอัปเดตคาลิปเปอร์มาใหม่ มีเสถียรภาพในการขับขี่มากขึ้น ไม่โคลงเคลงครับรวมถึงแรงสั่นสะเทือนเนี่ยน้อยลงด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยคือเบาะครับผมเบาะนะครับนั่งซ้อน 2 คนอย่างสบาย เพราะว่ามีพนักพิงมาให้ด้วย รวมถึงที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหัวบอลลากจูงมาตรฐานขนาด 2 นิ้วครับที่ให้มาครบนะครับต่อพ่วงได้อย่างอเนกประสงค์ และกำลังเครื่องยนต์รุ่นนี้ครับสบายใจหายห่วงได้ครับไม่ว่าจะลากขึ้นทางเรียบหรือทางชันเนี่ยก็มีพละกำลังที่เหลือๆครับผมตอนนี้นะครับ Commander 250 XCROSS นะครับมีวางจัดจำหน่ายแล้วทั้งศูนย์ใหญ่และตัวแทนจำหน่าย K-LION ทั่วประเทศครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วต้องการสอบถามการใช้งานเพิ่มเติม สามารถทักมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นได้เลยครับ